เสื้อโบฮำโบฮานเปิ้นนั่นละออกตนญาติโยมเอ้ยเปิ้นตักเปิ้นเตือนเปิ้นบอกเปิ้นสอนเนาะเปิ้นให้ข้อคิดแก่ชีวิตของพวกเฮาไว้ตื่นดึกมันก็ได้เวียกหลายตื่นสวยมันก็ได้เวียกน้อย ให้ตื่นดึกคือกาให้หากินดอมไก่เจสละวิถีชีวิตของความเป็นผู้เป็นคนเกิดมาเป็นคนก็ต้องสร้างตนให้มีดีเกิดมาทั้งทีก็ต้องทำดีไว้กับตัวกับตนเจสละเนาะเหตุคุณงามความดีไว้สร้างบุญญาบารมีไว้ญาติโยมเนาะอันใดมันดีมันงามพากันเฮ็ดพากันทำบ่ได้ดีอีหยังท่านเจ้าคุณบอกแล้วให้ได้สามดีเนาะคิดดีพูดดีทำดีคิดดีแล้วเย็นคิดเป็นแล้วสบายพูดดีแล้วเย็นพูดเป็นแล้วสบายทำดีแล้วเย็นทำเป็นแล้วสบายนี่ล่ะวันศีลวันพระก็ตามวันปกติธรรมดาก็ตามชีวิตของเฮามันก็ยังมีความสุขอยู่คือเก่าแม่นเนาะโนมเป็นแก่เข้ามาคุณจิรวรรณสมควรเจตละออกสัญญายอมเนาะทักทายกันบรรยากาศของชีวิตมีความสุขอย่างนี้ล่ะมีความสุขกับบรรยากาศของชีวิตการดำเนินชีวิตชีวิตก็ต้องก้าวต่อไปญาติโยมบ่ว่าสิเป็นวันศีลวันพระ บ่ว่าศีลหน่อยศีลใหญ่ ชีวิตก็ยังต้องก้าวต่อไปเดินต่อไปจังสละ ธรรมะที่สิให้ออกสัญญาโยมมีกำลังใจในการสู่ชีวิตเมื่อนี้กะพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่27ญาติโยมเนาะ เพิ่นตรัสไว้ว่ายัตเสเตจะตโยธัมมาวานรินทะยถาตวะทักขิยังสุริยังปัญญาทิฏฐังโสอติวัตติเนาะ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ญาติโยมเนาะ ความหมายก็คือดูก่อนพระยาวานร ผู้ใดมีธรรมสามประการนี้ คือความขยันหนึ่งความแกล้วกล้าหนึ่งความฉลาดหนึ่งเหมือนท่านผู้นั้นก็ย่อมล่วงพ้นศัตรูได้เนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้เด้ พอเพิ่นบอกว่าผู้ใดมีธรรม มีธรรมะสามประการนี้ ถ้าผู้ใดมีธรรมะสามประการนี้ ก็คือความขยันความแกล้วกล้าความฉลาดเหมือนท่านผู้นั้นย่อมล่วงพ้นศัตรูได้อย่างท่านเนาะเห็นพอละ ถ้าขยันเด้อขยันแกล้วกล้าฉลาดก็เป็นขอให้เฮามีธรรมะ ธรรมะสามประการ หนึ่งความขยัน สองความแกล้วกล้าสามความฉลาด ถ้าผู้ใดมีสามอย่างนี่ เพิ่นบอกว่าย่อมสิล่วงพ้นศัตรูได้นะเห็นบ่ล่ะ เนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ตรัสเพิ่นก็บอกเพิ่นก็สอนเพิ่นก็เตือนไว้เนาะญาติโยมสุภโสคนให้เฮามีเด้ คือธรรมะอันนี้เนี่ย บ่ว่าสิเป็นความขยันเนาะความแกล้วกล้าเนี่ยความฉลาดเนี่ยล่ะเห็นบ่ถ้ามีเด้อเป็นธรรมะสำหรับปฏิบัติเบื่อบริหารเพื่อที่สิให้พ้นศัตรู ถ้าผู้ใดปฏิบัติตามได้แม้สิมีศัตรูศัตรูก็เฮ็ดอันตรายทำลายบ่ได้ และก็ศัตรูก็สิพ่ายแพ้ไปในที่สุดสิมีแต่ความปลอดภัยไร้ความหวาดระแวงไร้ความวิตกกังวลว่าสิมีผู้มาทำอันตรายแก่ตน จึงเฮ็ดให้ดำเนินชีวิตอย่างสุขสบายมีความสงบสุขทุกเมื่อ ถ้าแม้นว่าขาดธรรมะสามประการแม้เพียงอย่างเดียว ชีวิตแก่สิอยู่ฮ้อนนอนทุกข์หวาดผวา ย่านภัยอันตรายก็จำต้องป้องกันหรือว่าหาทางกำจัดปัดเป่าไปบ่มีที่สิ้นสุด คุณธรรมสามประการนี่จึงเป็นหลักประกันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลได้เป็นอย่างดีญาติโยมเนาะ ลองจื่อเอาเด้อญาติโยม พระพุทธเจ้าได้เนี่ยเพิ่นสอนไว้ ยัตเสเตจะตโยธัมมาวานรินทยถาตวะทักขิยังสุริยังปัญญาจิตทังโสอติวัตติเนี่ยล่ะดูก่อนพญาวานรผู้ใดมีธรรมะสามประการนี้คือความขยันหนึ่งความแกล้วกล้าหนึ่งความฉลาดหนึ่งเหมือนท่านผู้นั้นย่อมล่วงพ้นศัตรูได้เจเสละเห็นบ่ คือว่ากะว่าเนาะในชีวิตของคนเฮาทุกคน แต่ย่อมมีศัตรูประจำชีวิตนำกันแม่นบ่ ศัตรูนี่ก็บ่แม่นหมายถึงคนที่เกลียดที่ซังคนที่บ่ถือกันหรือว่าบ่แม่นเฉพาะคนที่เป็นคู่แค้นเป็นคู่เวรคู่กรรมที่คอยทำลายล้างให้เสียชีวิตให้อวัยวะพิกลพิการหรือว่าให้ถึงความวิบัติขัดสนเท่านั้นบ่แม่นเท่านั้นแม่นบ่ คือบางเทื่อเนี่ยพอเว้าถึงคำว่าศัตรูศัตรูเนี่ยญาติโยมเฮามักสินึกถึงบุคคลนะแต่ว่าในความจริงเนี่ยมันบ่แม่นเด้ ศัตรูที่เว้าเนี่ย ที่ บอกไว้วังหันน่ะญาติโยมที่เป็นคู่แค้นคนเกลียดคนซังกันเนี่ยนะอันนั้นมันเป็นศัตรูไกลอ่ะญาติโยมคือบ่ได้อยู่ใกล้ชิดโตแม่นบ่แต่ว่าคำว่าศัตรูในความหมายที่เป็นธรรมะเนี่ยหมายถึงศัตรูอันไกลๆเนี่ยล่ะมันเกิดอยู่นำโตเฮาเนี่ยเห็นบ่ อย่างในสมัยท่านเจ้าคุณยังน้อยเนาะเคยได้อ่านหนังสือที่เพิ่นได้เขียนคำเว้าไว้ว่าชีวิตคือการต่อสู้เพิ่นว่าศัตรูคือยากำลังเพิ่นว่า มันก็คืออยู่ได้หน่อยญาติโยมเนาะชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยากำลังศัตรูที่สำคัญก็คือศัตรูที่มันไกล เจ้าของมันเกิดอยู่นั่นเจ้าของนั่นล่ะ บ่ว่าสิเป็นความเกียจคร้านเนาะบ่ว่าสิเป็นความย่านความกลัวจังซั่นล่ะบ่ว่าสิเป็นความโง่เขลาเบาปัญญาความยากจนจังซี่ล่ะความยากจนก็เป็นศัตรูอย่างหนึ่งคือกันเด้ ศัตรูจังซี่มันเป็นอันตรายเฮ็ดให้เกิดความวิบัติความพินาศเสียหายทำลายล้างความดีและก็ทรัพย์สินได้คือกันจังซั่นล่ะ ศัตรูทั้งสองประเภทญาติโยมสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นศัตรูใกล้บ่ว่าสิเป็นศัตรูไกลคนเฮากะบ่ปรารถนาที่สิพบสิพ้อบ่ปรารถนาที่สิมี บ่ปรารถนาที่สิได้ไปพบพ้อพบเจอแม่นบ่ถ้าแม่นว่าเกิดนี่ขึ้น ก็สิมีความรู้สึกว่าปรารถนาที่สิหลบหลีกให้ห่างไกลหรือว่ากำจัดให้เบิดไปจากชีวิต เพราะว่าเมื่อมีศัตรูคอยเบียดเบียนคอยรังควานอยู่มันก็อยู่บ่เป็นสุขนอนก็บ่เป็นสุขไปไสมาไสมันก็บ่เป็นสุขมันก็สิมีความหวาดระแวงอยู่ตลอดแม่นบ่ ถ้าแม่นว่าเป็นศัตรูภายในคือความเกลียดคร้านความย่านความกลัวความโง่เขลาแม้สิบ่สนใจหรือว่าบ่ฮู้บ่ยอมรับว่าตนมีตนเป็นทั้งที่มีอยู่เป็นอยู่จังซั่นนะจะเฮ็ดให้เชื่องช้ายืดยาดหวาดระแวงและก็มืดตึบอับจน เมื่อมีภัยหรือว่าความจำเป็นเกิดขึ้นย้อนว่ามันแก้ไขบ่ได้เมื่อศัตรูทั้งสองอย่างเนี่ยแม้เพียงอย่างหนึ่งอย่างเดียวเกิดขึ้นมันก็สิค่อยลังควรชีวิตให้วุ่นวายเสียหายอยู่ตลอดเวลาเด้ มันสิเป็นจังซั่นแม่นบ่ล่ะออกตนญาติโยมตัวเปิดตัวพัน เพราะฉะนั้นนี่เฮ็ดจังได้เฮ็ดจังได้เนี่ยล่ะพวกเฮาจึงสิล่วงพ้นศัตรูจังสิได้ เพื่อให้ชีวิตมันปลอดภัยเพื่อให้ชีวิตมันพัฒนาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปได้ตามปกติคือจังกับผู้อื่นเขาจังซั่นล่ะ ในเรื่องจังซี่นะจึงว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสเพิ่นบอกเพิ่นสอนไว้ ชัดเจนที่สุดก็คือว่าเมื่อต้องการที่สิล่วงพ้นศัตรูจะจำต้องปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระพุทธองค์เพิ่นตรัสไว้จังซั่นล่ะ ถ้าบ่จังซั่นแล้วมันก็สิบ่พ้น เงื้อมมือของศัตรูต่างๆได้อย่างแน่นอนจังซั่นเด้ คุณธรรมทั้งสามข้อนี่ล่ะญาติโยมมีอีหยังก็ลอง ฟังไปว่าเขามีหรือยัง คุณธรรมดังที่ได้เว้าเนี่ย ประการแรกประการทำอิฐแม่นบ่ก็คือความขยันเนี่ยล่ะภาษายาคูเป็นใส่คำว่าทักขิยะทักขิยะ ทักขะเนี่ยล่ะเนาะความขยันเบิ่นว่าความขยัน ก็คือกิริยาที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างแข็งขันบ่ปล่อยปละละเลยเฮ็ดไปอย่างปกติธรรมดาเรื่อยไป ซึ่งอันนี้ก็ได้แก่ความเพียรน่ะล่ะคนที่มีความขยันหรือว่าความเพียรนั่นก็ย่อมมีลักษณะเฉพาะโตสามารถแนมเห็นได้สัมผัสได้ อย่างเช่นเป็นคนมีความกระตือรือร้น มีความกระฉับกระเฉงว่องไวมีความใฝ่ดีเมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอีหยังจะขยันขันแข็งเอาเวียกเอาการเอางานมีความรับผิดชอบทั้งกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงคนที่มีลักษณะจังซี่คือว่าเป็นคนขยันเป็นคนมีความเพียรถ้ามีปัญญาเข้ามาซอยจังซั่นแฮงดีได้บัดนี้ถ้ามีปัญญาเข้ามาซอยแฮงคักแล้วบัดนี้เนาะ ยิ่งถ้าเฮามีโอ้ยจังแม่นชื่นใจ ชื่นใจออกสัญญาโยมเนาะมีปัญญามันก็สิสามารถนี่ล่ะเอาชนะศัตรูได้ บ่ว่าศัตรูเนี่ยสิเป็นคนหรือว่าเป็นอีหยังก็ตามแต่ละเนาะญาติโยมทุกผู้ทุกคนเฮาสิสามารถเอาโตของเฮาให้อยู่รอดปลอดภัยได้นะ บ่ว่า ศัตรูที่เป็นคนบ่ถือกันซึ่งคอยเบียดเบียนบีท่าอยู่รอบข้างหรือว่าศัตรูภายในคือความเกียจคร้านความบ่เอาเวียกเอาการเอางานซึ่งมันนอนเนื่องอยู่ในโตตนเจตนา ชีวิตของคน ที่มีธรรมะคือทักขิยธรรมเนี่ย มันก็ย่อมเป็นชีวิตที่มีความปลอดภัยพัฒนาให้มีความก้าวหน้าสูงขึ้นได้ตามลำดับ แม้ประสงค์สิล่วงพ้นศัตรูคือกิเลสเพื่อบรรลุถึงพระนิพพานก็สามารถใส่เป็นบันไดไต่เต้าเข้าไปฮอดเข้าไปถึงได้เห็นบ่ล่ะเนี่ย มันก็ตรงกันข้ามเด้ในทางตรงกันข้ามก็คือว่าคนที่ขาดทักขิยธรรมเอิ้นได้ว่าเป็นคนเกียจคร้านคนเกียจคร้านนี่สิมีลักษณะที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่าเป็นคนเห็นแก่ความสุขเล็กน้อย จึงมักนอนมัก กินมักเล่นบ่เอาเวียกเอาการเอางานบ่กระตือรือร้นบ่ว่องไวบ่กระฉับกระเฉง คนเกียจคร้านเป็นคนที่บ่คิดเพิ่งตัวเองเพิ่งตัวเองบ่เป็นเฮ็ดอีหยังก็บ่เป็นเพิ่งแต่คนอื่นต้องอาศัยคนอื่นอยู่ตลอดแต่ละ คนเกียจคร้านเนี่ยก็มักสิย้านมักสิกลัว อย่างเช่นเฮาย้านเมื่อยย้านแดดย้านร้อนย้านหนาวเมื่อย่านแล้วก็หลบหลีกบ่อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีหยังแม่นบ่ คนเกียจคร้านก็สิมีนิสัยเม่อลอยนิ่งเฉย ดื้อด้านไร้ความรู้สึกรับผิดชอบอีหยังทั้งบ่ไปดีด้วยประการทั้งปวงจังซั่นเด้ ผู้ที่มีลักษณะจังซี่เนี่ยก็บ่สามารถ ที่สิล่วงพ้นศัตรูภายนอกศัตรูภายในได้อย่างแน่นอนนี่ล่ะเห็นบ่ล่ะออกสัญญาณย่อม ถ้าว่าขี้ข้านขี้ข้านแล้วก็เบิดเลยได้นะญาติโยม ชีวิตเบื้องต้นยากจนอยู่จังไดก็สิยากจนต่อไปจังซั่นชีวิตลำบากมาจังไดมันก็สิยังลำบากต่อไปจังซั่นบ่อาจสิเปลี่ยนแปลงชีวิตให้อยู่เป็นสุข บ่อาจสิพัฒนาว่าซั่นไปให้มันก้าวหน้าอีหยังต่อไป ชีวิตของผู้เกียจคร้านเพิ่นเว้าไว้ว่านี่ล่ะมันเป็นโมฆะชีวิตเป็นชีวิตที่เกิดมาแล้วมันขาดทุนเพิ่นว่า นี่ล่ะจึงว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ มีข้อความที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่32น่ะญาติโยมเพิ่นเว้าไว้โกสัจจังปยโตทิสวาวิริยันจาปิเขมโตอารัฐวิริยาโหทะเอสาพุทธานุสาสนี พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสเพิ่นบอกเพิ่นสอนเพื่อเตือนจิตเตือนใจกระตุ้นใจคนเฮา บอกว่าท่านทั้งหลายจงเห็นความเกียจคร้านโดยความเป็นภัย เห็นความเพียรโดยความเป็นความเกษมความปลอดภัยแล้วพึงปรารภความเพียรเด้ออันนี้เป็นคำพร่ำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าเห็นบ่ เพิ่นบอกเพิ่นสอนจังซั่นเด้ ส่วนหลายนี่เห็นบ่คนเกียจคร้านย้านเด้เฮ็ดอีหยังก็ย้านเมื่อยย้านเมื่อย ตากแดดก็ย้านแดดย้านฮ้อนโอ้ยหนาวก็หนาวจังซั่นนะ ย้านก็ลบที่ละบัดนี้บ่อยากเฮ็ดอยากทำอีหยังเด้อตะละนิสัยก็สิเมื่อลอยนิ่งเฉยดื้อด้านบ่มีความรับผิดชอบอีหยังจังซั่นนะเห็นได้เด้พวกเนี่ยเห็นความสุขเล็กน้อย ชอบกินชอบนอนชอบเล่นบ่เอาเวียกเอาการเอางานบ่กระตือรือร้นโมพวกป้ากันกระตือรือร้นแต่ว่าเจ้าของเฉยชานี่แหละชีวิตของบุคคลจังซี่นี่โอ้ย เป็นโมฆะชีวิตญาติโยมสุโขสุคนเนี่ยบางเทื่อนี่ความที่พวกเขาเห็นจังซี่เนี่ยมันหูรอดกันโอ้จังซี่แล้วจะเริ่มได้ยากแม่นบ่ถ้าผู้ใดบ่มีความกระตือรือร้นจังซั่นนะ บ่กระปี้กระเป๋าซึมเศร้าจังซั่นนะขาดทักขิยะขาดความขยันนี่ก็ไปบ่รอดคือกันมันต้องขยันเนี่ย ต่อมาบัดนี้นอกจากความขยันแล้ว เพิ่นบอกว่าให้มีสุริยะสุริยะก็คือความแกล้วกล้าความบ่ย้านบ่กลัวความบ่ครั่นคร้านนี่ล่ะความแกล้วกล้าเนี่ยมันเป็นเหตุให้คนเฮามีจิตใจฮึกเหิมบ่ย้านบ่กลัวภัยอันตรายบ่ครั่นคร้ามต่อศัตรู บ่ครั่นคร้ามต่อความยากความลำบากเฮ็ดให้กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงถ้าแม้นว่าความแกล้วกล้ามันประกอบไปด้วยปัญญา ก็สิเอาชนะศัตรูได้ แต่ว่าถ้าแม้นว่ามันขาดปัญญากำกับมันก็สิบ่รอบคอบนะ ก็สิกลายเป็นความบุมบาม บ้ามุตลุกล้าได้กล้าเสียซึ่งมันมีผล ร้ายหลายกว่าผลดี ความที่คนเฮามีความแกล้วกล้าบ่ย้านภัยนี่ล่ะมันเฮ็ดให้คนเฮาลงมือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานใดโดยบ่พะวักพะวงห่วงนั่นห่วงนี่หลายแม่น นี่ล่ะจึงว่าชีวิตของเฮาเนี่ยญาติโยม บางเทื่อนี่กล้าเนี่ยโบราณบ้านเฮาเป็นว่าจังได๋ก็เฮ้ยใจบ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างงาเด้เพิ่น <laughs> เพิ่นเว้าเพิ่นว่าเนาะแม่นเด้เนาะใจบ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างงาเพิ่นว่าเนาะมันต้องมีความกล้ากล้าหาญเนี่ยล่ะกล้าเฮ็ดกล้าทำเด็กกล้าทำความดี โดยเฉพาะคนที่มีความแกล้วกล้าเนี่ยมันสิมีลักษณะเข้มแข็งเอาจริงเอาจังบ่ย่นย่อบ่ท้อแท้บ่ถอยหน้าถอยหลังเมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปเกิดมีปัญหาอุปสรรคอันใดก็ใส่ปัญญาความเฉลียวฉลาดพินิจพิจารณาหาทางแก้ไขไปจนสุดความสามารถ บ่ทอดทิ่มกลางคันเนี่ยล่ะ ความท้อแท้ความแกล้วกล้า เนี่ยล่ะญาติโยมคนที่มีความแกล้วกล้านี่มันสิมีใจต่อสู้เด้ สิบ่ยอมแพ้ง่ายๆอ่ะนะเดินนะก้าวหน้าไป ยึดถือแนวทาง เนี่ยเกิดเป็นคนต้องเพียรต้องพยายามว่าซั่นไปจนกว่ามันสิประสบผลสำเร็จคือจังกับลังปู่ลังคนก็เอาคำสอนที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ในเรื่องมหาชนกอะไรเห็นบ่วายเมเทวะปุริโสยาวะยาวะอัตถสนิปทาเนาะเห็นบ่อันนั้นก็เอามาใส่ได้คือกันเด้ วายเมเถวะปุริโสยาวะอัตถสะนิพพาเกิดเป็นคนพึงพยายามตลอดมาตั้งแต่จนกว่ามันสิประสบผลสำเร็จ เมื่อบ่ถิ่มเวียกถิ่มงานสร้างขั้นใต้ที่สุดมันก็สิสำเร็จผลตามที่มุ่งมา่ปรารถนาตามที่ตั้งใจ ปรารถนาที่สิตั้งเนื้อตั้งโตก็สิตั้งเนื้อตั้งโตได้ปรารถนาที่สิมีหลักฐานที่มั่นคงก็สิตั้งหลักฐานได้มั่นคงปรารถนาสิได้สิ่งใดก็สิได้สิ่งนั้นปรารถนาสิมีสิเป็นอีหยังก็สิมีสิเป็นได้อย่างที่ปรารถนา โดยที่สุดแม้ศัตรูกูเว้นและก็ความย่านความกลัวที่มีอยู่มันก็สิล่วงพ้นไปได้โดยบ่ยากนี่ล่ะ จึงว่าคนที่บ่แกล้วกล้าก็คือคนที่มีความย่านความกลัวบ่อาจสิแก้ปัญหาต่างๆทั้งของตนและก็ของส่วนร่วมได้โดยประการทั้งปวง ย้อนว่าความกลัวเนี่ยล่ะมันเหตุให้บ่กล้าที่สิเริ่มต้นเมื่อบ่ได้เริ่มต้นก็บ่ประสบผลสำเร็จใดๆขึ้นมาความย่านความกลัวมีหลายญาติโยมกลัวภัยกลัวลำบากย่านผิดหวังย่านบ่สำเร็จความย่านความกลัวแม้สิมีอยู่แต่ก็บ่เฮ็ดให้เดือดร้อนยังบ่ไล่กาดแม่นบ่ล่ะญาติโยมแต่ว่ามันมีความกลัวอย่างหนึ่งที่น่ากลัวน่าย่านมีอันตรายก็คือความย่านความกลัวเจ้าของนี่ล่ะญาติโยมนะย่านกลัวเจ้าของเนี่ยก็มีคือกันเนี่ยจึงว่าโอ้คำเว้าของนักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นเว้าเนี่ยแม่นความเพิ่นเด้ใจบ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างงาเพิ่นว่าถ้าบ่กล้าลงมือเฮ็ดลงมือทำก็บ่ต้องเฮ็ดอีหยัง คือชีวิตเนี่ย มันบ่มีอีหยังง่ายเลยเด้ญาติโยมสมบูรณ์โสฟันท่านเจ้าคุณเอาตัวอย่างเจ้าของเนี่ย ว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยท่านเจ้าคุณเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีหยังมาเนี่ยชีวิต ตั้งแต่เจอความได้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่ได้มาด้วยง่ายเลยยากทั้งนั้นเด้ชีวิตท่านเจ้าคุณ ผู้อื่นอาจสิมีความโชคดีบ่คือท่านเจ้าคุณเนาะบางเทื่ออาจสิได้อีหยังมาง่ายๆบางเทื่อเกิดในครอบครัวที่ดีคาบซ่อนเงินซ่อนคำมาจังซั่นก็มีนะแต่ว่าท่านเจ้าคุณนี่บ่แม่นเลยตั้งแต่เจอความได้จำความได้มาตั้งแต่เกิดมานี่โอ้ยมันบ่มีอีหยังง่ายสำหรับท่านเจ้าคุณเลยเด้ ยังบ่ได้พ้อเลยว่าซั่นไปบ่ทันได้พ้อว่าอีหยังมันง่ายสำหรับเจ้าของน่ะนะตั้งแต่นี่ล่ะตั้งแต่เล็กแต่น้อยมาเนี่ยโอ้ย มาคิดเบิ่งทบทวนเบิ่งโอ้ยสู้ตลอดเด้สู้ชีวิตมาตลอด สู้กับความยากความลำบากมาตลอดจึงว่าท่านเจ้าคุณจึงพยายามเนี่ยนี่ล่ะบ่ย่านอีหยังมีความขยันเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานในขณะที่เฮ็ดงานก็มุ่งมั่นเฮ็ดให้มันดีที่สุดจังซั่นล่ะ มันต้อง จังซั่นนะถ้าเฮาย่านภัยย่านความลำบากย่านผิดหวังย่านบ่สำเร็จความย่านวายมันก็วายเฮ็ดให้เฮาบ่กล้าเฮ็ดอีหยังแม่นบ่นี่ล่ะใจบ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างงาเนาะคือดังกับเพิ่นว่าความกลัวทำให้เสื่อมเนี่ยล่ะถ้าเฮาไปย่านมั่วย่านอยู่จังได๋มันก็เสื่อมมาล่ะบ่ได้เฮ็ดอีหยังแม่นบ่ล่ะญาติโยม เนี่ยแต่ว่าความย่านทั้งหลายทั้งปวงย่านนั้นหนึ่งญาติโยม ที่มันเป็นตาย่านแห้งก็คือความย่านเจ้าของนี่ล่ะความกลัวตัวเอง ความย่านความกลัวตัวเองก็คือว่าย่านว่าตัวเองสิเหงาย่านว่าตัวเองสิว้าเหว่ย่านว่าตัวเองสิถูกทอดทิ่มบ่มีคนดูแลเอาใจใส่ความย่านความกลัวจังซี่มันก็สิเฮ็ดให้หดหู่ท้อแท้สิ้นหวังวิตกกังวลนอนก็บ่หลับเด้บัดนี้คิดหลายเด้บัดนี้มีความเครียดอันนี้ก็ถือว่าเป็นเชื้อโรคสำคัญเด้ที่เฮ็ดให้เสียสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพทางจิตเมื่อเกิดความย่านความกลัวจังซี่ก็บ่กล้าที่สิเฮ็ดสิทำอีหยังย้อนแนมบ่เห็นทาง ว่าสิเฮ็ดไปเฮ็ดอีหยังจังซั่นน่ะเฮ็ดแล้วมันเหนื่อยยากซื่อๆผู้อื่นก็รับผลไปอีหยังทำนองเนี่ยเมื่อความย่านเหล่านี้มันหลายก็คิดหลายเครียดเด้อบัดนี้เมื่อแก้ปัญหาบ่ได้ก็เศร้าซึมว้าเหว่ล่ะบัด พอเครียดหลายขึ้นหลายขึ้นก็ไว้เฮ็ดให้บ่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปเลยเด้อบัดนี้ หรือว่าบ่จังซั่นก็ยอมพ่ายแพ้ชีวิตยอมพ่ายแพ้ศัตรูที่วนเวียนอยู่รอบข้างนี่ล่ะ เพิ่นจึงแนะนำนักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นจึงบอกว่าความย่านความกลัวเจ้าของจังซี่เนี่ยจำต้องกำจัดปัดเป่าลงให้มันได้ด้วยการอยู่กับตัวเองให้มันได้การอยู่กับตัวเองที่ดีที่สุดก็คือการหาเวียกหางานให้ตัวเองทำให้กายมีงานทำให้ใจมีงานทำอย่าให้มันอยู่ว่างๆจังซั่นล่ะเห็นบ่ล่ะบางเทื่อก็เอามีเวียกมีงานทางใจแม่นบ่ ก็คือทำงานออกกำลังงานอดิเรกต่างๆอ่านหนังสือบำเพ็ญประโยชน์ส่วนรวม งานสังคมจังซั่นล่ะเนาะงานตั้งใจก็คือนี่แหละพวกเฮาทำวัดไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญสมาธิทำกรรมฐานพิจารณากฎของไตรลักษณ์ตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนานั่นล่ะ นั่นล่ะถ้าแม่นเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางกายตั้งใจควบคู่กันไปแม้สิอยู่ผู้เดียวก็บ่เหงาบ่ว้าเหว่เด้นอกจากสิบ่เหงาแล้วยังสิมีความสุขความสงบนำ ได้รับประโยชน์จากวันเวลาที่มันผ่านไปอย่างเต็มที่นำเห็นบ่ล่ะลองเบิ่งเด้อออกสัญญาจอมลองเฮ็ดลองทำลองประพฤติลองปฏิบัติแต่ละในวิถีชีวิตของพวกเฮาเนี่ยเฮ็ดจังซี่ให้มันได้ทำให้มันได้เนาะนี่แหละคือดังกับนี่แหละมีโอกาสมีเวลาตื่นดึกลุกเช้าขึ้นมามาฟังกันเจ้าคุณเว้ามาลกโปกเปกสู่ฟังจังซี่เนาะก็ถือว่ามีความกล้าอย่างหนึ่งเด้อเนี่ยเนาะ มีความแกล้วกล้ามีความอาถรรพ์ในการฟังเทศน์ฟังธรรมในการเอาบุญเอากุศลเอาคุณงามความดีใส่กระตนกระโตชีวิตไปตลอดสองอย่างแล้วแม่นบ่ ประการทำอิฐคือความขยัน ความมั่นความขยันให้มีแม่นบ่อย่าท้อแท้ชีวิตเนี่ยมันยังมีอย่างหลายอย่าง ตราบใดที่เฮายังมีลมหันใจอยู่ให้คิดว่าสู้ต่อไปสู้ต่อไปมีลมมันก็ยังมีเรื่องเบิดลมพุ้นล่ะมันจึงเบิดเรื่องแม่นบ่อย่าเบิดลมง่ายๆให้อายุมั่นขวัญยืนกันสู่ผู้สู่คนแค่นั้นล่ะให้มีความแกล้วกล้ามีความอาถรรพ์แค่นั้นล่ะเกิดเป็นคนให้พยายามอยู่ตลอดแค่นั้นล่ะบางเทื่อมัน บ่แม่นว่ามันสิมีอิหยังสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเด้เนาะให้คิดจังซี่คิดอย่างท่านเจ้าคุณใช้ชีวิตของท่านเจ้าคุณบอกว่าในชีวิตท่านเจ้าคุณเนี่ยเว้า บ่แม่นเว้าเฉพาะให้ญาติโยมเด้เว้าให้ครูบาฟังก็เว้าให้ครูบาฟังเด้ท่านเจ้าคุณเนี่ยเว้าให้เพิ่นฟังให้เพิ่นมีกำลังใจบอกว่าชีวิตเนี่ยมันบ่มีหยังได้มาโดยง่ายเด้อครูบาเด้อว่าซั่น <laughs> ท่านเจ้าคุณเนี่ยตั้งแต่รับเวียกรับงานทำงานอีหยังมาเนี่ยตั้งแต่มาเฮ็ดงาน มันไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่ายเลย ยากเลยต้องพยายาม save เจ้าของต้องพยายามเบิ่งแยงดูแลเจ้าของนี่ล่ะใส่ธรรมะของพระพุทธเจ้าจังซี่ล่ะ คือบ่ท้อแท้บ่สิ้นหวังจังซั่นหนึ่งมีความขยันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮามีงานหยังเฮ็ดไปทำไปจังซั่นล่ะ บ่ คือมันมีงานงานคือชีวิตอะนะงานมันมีซุมื้อว่าซั่นไปมีซุมื้อแต่ว่าเมื่อเฮาเฮ็ดงานมันเมื่อยเอาพักยามพักท่านเจ้าคุณก็พักเต็มที่เด้บ่ไปไสมาไสพักบางเทื่อนั่งสมาธิเดินจงกรมบางเทื่อก็เอา นอนหลับอย่างนั้นนะให้มันมีเหงื่อมีแฮงให้มันมีความกระปรี้กระเปร่า นั่งจงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรมแต่ละบางเทื่อเดินจงกรมนั่งสมาธิแต่ละ เปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยยามมันเมื่อยแห้งๆมันก็นอนพักไปจังซั่นนะแต่ว่าเมื่อเฮามีเหงื่อมีแฮงแล้วเอาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขยัน ขยันอย่างเดียวบ่พอต้องมีความแกล้วกล้าความอาถรรพ์ สู้กับงานนะบางเทื่อบ่สู้กับงานเด้ สู้กับงานว่าซั่นไปงานนี่มันต้องพยายามพยายามเกิดเป็นคนควรพยายามร่ำไปจนกว่าจะประสบผลสำเร็จจังซี่ล่ะเนาะเนี่ยเฮ็ดเอาทำเอาญาติโยมสมบูรณ์โสกันงานทางกายงานทางใจเฮ็ดงานทางกายออกกำลังงานอดิเรกอ่านหนังสือบำเพ็ญประโยชน์ งานสังคมอีหยังก็เฮ็ดไปงานทางใจนี่ล่ะบางเทื่อทำวัดไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญสมาธิทำกรรมฐานพิจารณากฎของไตรลักษณ์อะไรอันใดมันเป็นไปในวิถีชีวิตของพวกเฮาเฮ็ดเอาทำเอาจังซั่นนะญาติโยมสมบูรณ์โสกันนี่เห็นบ่โตที่สองก็คือโตจังซี่แม่นบ่เนี่ยแล้วก็โตปัญญาบัดนี้นี่ล่ะโตทั้งหลายทั้งปวงมันสิมาอยู่หม่องนี่ล่ะมาอยู่ที่โตปัญญา ปัญญาก็คือความฉลาดนี่ล่ะให้มีปัญญา มีปัญญาความฉลาดรู้ในอุบายวิธีดำเนินการในการแก้ไขปัญหาต่างๆนี่ล่ะอันนี้เอามาใส่ญาติโยมความฉลาดมันเป็นธาตุรู้นี่ล่ะตามปกติเนี่ยความฉลาดเนี่ยมันก็มีอยู่กับสุปุโสคนในธาตุรู้เนี่ยแต่ว่ามันก็มีหลายบ้างหน่อยบ้างตามสถานะของแต่ละคนความฉลาดอันเป็นธาตุรู้เนี่ยแม้สิมีอยู่ในโตของแต่ละคนแต่ว่าบางเทื่อมันก็คือความโง่เขลาที่เอิ่นว่าโมหะนี่แหละมันปิดบังไว้มันก็เลยบ่ปรากฏเมื่อกำจัดความโง่ความเขลาออกได้ความฉลาดธาตุรู้มันก็สิปรากฏออกมานี่ล่ะเปรียบด้วยดังกับนี่ล่ะความแจ้งความสว่างเนี่ยมันมีอยู่ทุกแห่งทุกหนแม่นบ่แต่ว่ามันก็ถือความมืดมิดปิดบังไว้มันก็เลยบ่ปรากฏแต่ว่าเมื่อใดกำจัดความมืดออกได้ บ่ว่าสิเป็น จุดไฟขึ้นมาหรือว่าเปิดไฟขึ้นมาความสว่างมันก็ปรากฏจังซั่นล่ะเห็นบ่ล่ะเนี่ยจึงว่าความฉลาดเนี่ยภาษาธรรมะเพิ่นเอิ้นว่าปัญญาเนี่ยล่ะเป็นสิ่งที่มีพลังแท้ๆเด้พลังปัญญา โตปัญญานี่มันสามารถแก้ไขเหตุการณ์แก้ไขปัญหาต่างๆได้ซอยให้ความขยันหมั่นเพียรซอยให้ความแกล้วกล้ามันดำเนินไปในทิศทางที่มันถูกต้องได้จังซั่นล่ะเนาะ และก็มันก็สิเฮ็ดให้เฮาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ เฮ็ดให้เฮาล่วงพ้นศัตรูบ่ว่าสิเป็นศัตรูภายนอกภายในได้บ่ยากจังซั่นล่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสบอกว่าพลังปัญญาจัดว่าเป็นพลังที่ประเสริฐกว่าพลังทั้งหลายพลังปัญญานี่ยอดเยี่ยมสูงสุดเพิ่นว่าบัณฑิตผู้มีพลังปัญญาสนับสนุน จึงสิได้รับความสำเร็จจังซั่นล่ะเนี่ยลองเอาไปใส่เด้อออกสัญญาโยมเอาไปดำเนินการในเรื่องของชีวิตของเฮาแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ยถ้าเฮามีสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่กับกระตนกระโตเนาะมีความสุขญาติโยมเอ้ยมีความสุขหลักธรรมง่ายๆจังซี่ล่ะบางเทื่อมันหยาปากคอกเด้บางเทื่อเฮา บ่ฮู้จักว่าโอ้ในโตในตนของเฮามันก็มีคือกันแม่นบ่ล่ะญาติโยมเนี่ยพินิจพิจารณาจังซี่พิจตรองเบิ่งจังซี่เนี่ยเฮาก็สิมีกำลังใจเฮ็ดเองทำเอง อย่าสุไปหวังไปถ่าไปล่อผู้อื่นนี่ต้องลงมือเฮ็ดลงมือทำเนี่ยเองอ่ะนะให้คิดจังซี่ไผสุมาสร้างแปลงห่วงหั่งให้หนูอยู่โบราณเพิ่นเว้าเด้ ไผสิมาสร้างแปลงห่วงหั่งให้หนูอยู่ คันปากบ่กัดตีนบ่ทื่นสังสิได้ดอกอยู่ฮู้พุ่น <laughs> เอามันปาดนั่นบ่ได้เนาะญาติโยมเนาะ เสื้อนักปราชญ์บัณฑิตแต่โบราณเพิ่นเตือนไว้เตือนว่าผู้ใดสิมาสร้างแปลงห่วงหั่งให้หนูอยู่เพิ่นว่า คันปากบ่กัดตีนบ่ทื่นสังสิได้ดอกอยู่ฮู้แม่นบ่ล่ะญาติโยมโอ้ยจังแม่นคักเลยคันเจ้าได้นั่งแท่นแก้วเสวยโพดฟ้าเงินอย่าสิลืมใบตองอีแม่เฮาห้องป้อนนี่แหละอย่าได้ปะสวนอมหนีไปส้มปลาแดกอย่าได้ปะเหล้าเขาไว้หนีไปส้นดอกปลาก้อยให้ควายหุดสาเงื่อนนอนเงื่อนปากไม่ไผ่สังสละหากบุญใหญ่มีมากล้นสินอนแป้นแผ่นกระยุ่งเห็นบ่ละญาติโยมให้เจ้าหุดสาเงื่อนกินปลาไหลแต้นเอียนอดสาเมียนตอนกินไว้แต้นเนื้อดอกเมื่อหิวแต่เสร็จละเนาะชีวิตมันก็มีความสุขเมื่อนี้เป็นมื้อวันศีลวันพระเนาะแกมีความสุขกับบรรยากาศของวันศีลวันพระไปจ้ะมีความสุขกับบรรยากาศของชีวิตในมื้อวันศีลวันพระกันเด้อมื้อนี้เนาะพากันเฮ็ดบุญทำบุญท่านเจ้าคุณมื้อนี้บ่ไปไสคือกัน อยู่วัดมื้อนี้ก็ได้เนาะอยู่วัดว่าอารามนั่งสมาธิบ้างเดินจงกรมบ้างสวดมนต์บ้างจังซั่นนะ มื้อนี้ได้เฮ็ดบุญเต็มที่ในมื้อวันศีลวันพระจังซี่เนี่ยเนาะวันอุโบสถได้มื้อนี้เอาอุโปพร้อมได้มื้อ